ครับผมสวัสดีนะเพื่อนๆนะครับผมมาอยู่กันกับเนมาพาสล็อตเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้ผมก็พามากดเกมซูชินะครับผมเกมดีจากค่าย PG นะเพื่อนๆนะหวังแตกเล็กแต่น้อยก็ลุยกันไปครับ โอ้โห รู้เรื่อง โอ้ไม้60เด้งไป600เฮ้ยเข้าเลยเหรอ เฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ยวันนี้คือผมเพิ่งมานะโอ้โหโคตรสุดครับผมโอ้โหวันดีๆวันไหนแม่งแบบกดอะไรแม่งก็แตกแม่งก็แบบฟินนะ โอ้โหถ้าอย่างนี้ยิ้มเลยนะวันนี้ผมคิดว่าผมมีดวงนะ นี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้โหสุดครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ อย่าหยุดดิหนูเบาไป โอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้คูณ4นะเพื่อนๆนะอ๋อถ้ามันคูณมันจะได้ไปต่อนะคูณ5นะเพื่อนๆนะมาต่อเข้าสวยโอ้ไม่โผล่นะเพื่อนๆนะคูณ6ไปแล้วเงียบเลยนะครับผมโอ้โหมาครับผมคูณ7ไปแล้วครับตอนนี้เหลืออีก5 free spin นะคูณ7ไปแล้วนะ โอ้โหหมาครับ ยังไงต่อคูณ8ไปแล้ว คูณ9ไปแล้วครับผม คูณ10ไปแล้วครับหยุดไม่อยู่จริงๆครับผมตัวนี้โอ้โหพุ่งจัดครับผมวันนี้ ก้อนโตก้อนโตเลยครับผมโอ้โหสุดสุดสุด ไม่รู้จะพูดไงเลยฮะ โอ้ไปกันต่อนะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพคนนะไม่มีทหารนะครับผมสงครามนี้ <laughs> อะไรของเขานะไปกันต่อนะครับผม แหม จริงๆน่าจะชื่อเนย์มาร์ไปกันต่อนะครับผม <laughs> ไม่น่าเป็นเนย์มาร์พาอะไรนี้เลยครับผมเนย์มาร์ก็ไม่เคยมาด้วยนะมีแต่แฮร์รี่มาทุกทีอะโอ้โห แต่จริงๆแล้วผมชอบลุคแฮร์รี่นะมันเท่เยอะเลยเนย์มาร์ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ไปกันต่อนะ <laughs> โอ้โหดูเพื่อนๆมันก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับผมคูณ13ไปแล้วครับ โอ้โหผมคิดว่าเกมนี้คือถ้าเข้า free spin ก็คือหมุนคุ้มจริงๆนะอาจจะไม่แตกบึ้มนะแต่คือดูครับผมดูฮะผมให้เพื่อนๆดูนะว่ามัน น่าจะไปต่ออีกสักหน่อยนะเพื่อนๆนะผมนะครับผมโอ้โห เนี่ยครับผมที่ผมบอก ไปไม่ไปก็ดูเอาครับผมไม่คุยเยอะนะทำให้เห็นเล่นให้ดูนะครับผม ใครอยากเล่นไม่แนะนำนะครับผมมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผมเข้าไปดูคลิปเนมาได้นะเพื่อนๆนะใครสนใจก็เข้าไปดูคลิปได้นะอยากจะเป็นแบบเนมานะแต่ก็นั่นแหละครับผมไม่สนับสนุนนะ คอยย้ำกันตลอดทุกคลิปนะครับผม แต่ว่าทางนี้ไม่เคยทำให้ใครรวยนะ ดูผมได้นะดูสนุกสนุกนะ แต่ว่าผม